33,500ตัวนี้ครับ 33,500ฝากไปนั่นก็คือ 16,000ครับ ไปนั่นกับ 16,000 ครับ ตัวนี้ 16,000 ครับ งัวทางโพธิ์ศรีอำเภอโพธิ์ศรีครับ เอาพอเอาอยู่พี่น้องยังงามอยู่ ราคามื้อนี้ ประมาณ 13,000 ถึง 18,000 ขายได้พี่น้องเป็นงัวเนื้อเด้อ งัวเนื้อ พอได้ขายอยู่ช่วงนี้เขาเอาไปออกกฐินกันเนี่ย ส่วน พุ่มพวงตัวนี้2ตัวนี้เพิ่นขายแล้วครับตัวละ 6,000 ครับ ตัวนี้ล่อคือรถจะซื้อตัวนี้ ตัวละ 6,000 งัวไทยครับผม ประมาณนี้พี่น้องครับเพราะว่า ตลาดมื้อนี้คนเข้าน้อยครับ มีแต่นายฮ้อยซื้อกันเอง ก็ สำหรับการถ่ายทำของโชคดีมื้อนี้ก็ ถ่ายในแค่นี้พี่น้องครับส่วนมันสิออกอากาศทางช่อง YouTube ได้บ่ได้ครับ ผมก็บ่สามารถที่จะรับรองได้เพราะว่า ติดอยู่ครับ เอาอีกตัวหนึ่งกันนะ เอาแม่ตัวนี้ก่อนนะ ของพ่อบ่ตัวนี้ของพ่อบ่
ครับครับ
ตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ครับตัวนี้21
ครับ 21210เนาะ ประมาณนี้ส่งนี้ครับผม อยู่บ้านไหนล่ะพ่ออำเภอใด
อยู่สวนไผ่
บ้านสวนฝ้ายอุทุมพรเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้ครับ เกี่ยวข้าวแล้วล่ะผมตรงนี้
เกี่ยวแล้ว
โอ้ หลังคาเจนุชเนาะ เพิ่มอยู่คือขึ้นไปต่อกันเนี่ยเนาะ
มันมีคนเฮ็ดดอกไปสิไปเฮ็ดดอกก็ปล่อยมันเพิ่งอยู่ซ้ำนี่ ไหนก็ได้ขายดีแท้
ก็พ่อเด็ก เลี่ยมหาเลี่ยมสีเปิ้นอยู่ครับพี่น้องครับ พี่น้องถ้าบ่เห็นผมในทาง YouTube ก็ เข้าไปดูทางช่อง เฟซด้วยครับเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งอีกแม่ลูกก่อนเด้อครับก่อนสิกลับบ้าน เท่าไรพ่อตัวนี้ เท่าไรครับ
พูดลูก
นี่
14,000ครับ
14,000ต้นนั้นล่ะ
ตัวนั้นมีลูกครับผลลูกมัน45,000 45 46
โอ้ลูกมาจุนึก
ลูกแดงๆซ้ำๆนะครับ
ย่างลงยนต์นั่นบ่
แม่นครับงาม
โอ้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องในส่งนี้นะ โอ้ลูกผูเนาะ
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกแม่46บ่ เอาดีไปยังมึงลูกมันก่อน อุ้ย46งามอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งลูกแล้วก่อน เพิ่นแยก แม่แยกลูกมาไว้กันอุ้ยลูกเรางามเด้อพี่น้องตัวนี้ นี่ลูกมันอยู่นี่ครับ โอ้ย ลูกงามอยู่ครับพี่น้องครับ46แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่
พูนมาแล้วไปพูน
ลูกพูด
เดียวนี่ เดียวเดียว
นี่ลูกมันมาแล้วนี่ ลูกรุ่นแล้วนั่น รุ่นแล้วพ่อเนี่ยมาหา46ตัวนี้